ความเดิมตอนที่แล้ว
วันนี้ข้าจะอยู่เล่นสนุกเป็นเพื่อนพวกเจ้าเอง ไม่มีพละกำลังเอาซะเลยแม่สาวน้อย
เขาจะทำให้ท่านเห็นพลังที่ข้ามี
ก็ยังเบาไปอยู่ดี
เจ้าอูเจ้าอู วิชาสัมผัสยี่สิบสี่แสงจันทร์ อาจารย์เจ้าระวังให้ดี
ตอนที่สิบห้า
ไอ้เจ้าลิงตัวน้อยว่องไวดีนี่คิดจะถ่วงเวลาไปเรื่อยๆเหรอไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกเฮ้ยเพิ่มแรงโน้มถ่วง
สัตว์วิญญาณเขาทรงพลังมาก
ดูสิเจ้าจะหนีไปทางไหนได้อีก เฮ้ย เฮ้ย
อันตราย
ข้ายอมรับเจ้าเด็กนี่แล้ว แต่การทดสอบในครั้งนี้ก็ควรจะจบลงได้แล้ว
นี่มันอะไรกัน
ควรจบลงได้แล้วเจ้าลิงน้อย
หรือจะเป็นทักษะวิญญาณของอาจารย์เจ้า
นี่แหละทักษะวิญญาณที่สี่ของข้าหนีไม่รอดหรอก
ทำไมถึงไม่กลิ่นน้ำผึ้งล่ะ
พุ่งหาเป้าหมาย ย่อ ย่อ ย่อเฮ้ย
ย่าเงินครับเปิดทักษะวิญญาณที่สอง เผาอสูร ปรสิต
เผาอสูร
โอ้ขึ้นตามร่างกายได้ด้วยงั้นเหรอต้องเป็นเพราะในตอนนั้นแน่
ถึงเถาอสูรจะเป็นเพียงสัตว์วิญญาณร้อยปี แต่ความเหนียวของมันเหนียวยิ่งกว่าสัตว์วิญญาณพันปีอีกเกรงว่าอาจารย์เจ้าคงจะสลัดออกไม่ได้ง่ายๆแน่ แข็งแกร่งมาก
เฮ้ย โอ้ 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 เฮ้ยย่อ
จังหวะนี้แหละ
ย่อ ฮึบ อ้อ อ้อ ย่อ
วงแหวนหมื่นปี
ทักษะที่ห้าวิชาหลุมดำ
ทักษะวิญญาณหมื่นปีช่างน่ากลัวมาก
เย้ย ฮะ ฮะ
ใช้ทักษะของข้ามาเพื่อตอบโต้เหรอ
ในสถานการณ์แบบนี้ถังซานพลิกกลับมาตอบโต้ได้ในชั่วพริบตา ตอบโต้เร็วจนน่าทึ่งเลย
ตอบโต้เร็วจนน่าทึ่งเลย
กะให้สูญพันธุ์กันเลยหรือไง มันมากไปแล้ว ยา ยา เจ้าเป็นเม่นหรือไงกัน พอนั้นแล้วแค่นี้สั่งสอนสักหน่อยคงจะพอเฮ้ย อืม โอ้
อ๋อ
ขอบคุณ
โอ้ยโอ้ย
เอาสือขามาแล้ว มีงานให้ทำ
เย้ยโอ้ย โอ้ยเฮ้ย ชแวบ ลูกพี่ใต้ เรียกข้าเหรอ
อือ ช่วยทำไส้กรอกออกมาให้หน่อยสิพวกเขาบาดเจ็บ
อ๋อ อืม อ๋อ โอ้ย อืม อ๋อ
อืม
อ๋อได้อยู่แล้ว ไม้ละห้าเหรียญพูดทองแดงอย่าลืมจ่ายเงินมาด้วยแล้วกัน ไส้กรอกยักษ์ฟื้นฟูขั้นสูงสุด อืมเฮ้ย ซับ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 เฮ้ย อืม เฮ้ย ได้แล้ว
กินซะสิ ถึงหมอนี่จะน่าขยะแขยงไปสักหน่อยแต่ไส้กรอกของเขาก็ให้ผลลัพธ์ที่ไม่เลว
อืมลุงไส้กรอกยักษ์
มันช่วยฟื้นฟูร่างกายให้หายเร็วขึ้น
ข้าเจ็บไม่มากนะแค่อ่อนล้าลงนิดหน่อยได้พักก็คงหายดี เจ้าบอกให้เขาเอาไส้กรอกให้คนอื่นกินเถอะ
อืม
เอาซื้อขา
เหรอ
มานี่ ไส้กรอก ไส้กรอก ทำให้ข้าไม้หนึ่ง
อ๋อ เฮ้ย นี่ใครเนี่ย มาอยู่ในโรงเรียนของเราได้ยังไง แล้วยังรู้ชื่อข้าอีกเลย
เจ้าบ้า
เย้ยโอ้โห
อยากตายหรือยังไงข้าคือเจ้าอูจี
เออเออเออ
เฮ้ย วันนี้เป็นวันที่น่าขายหน้าชะมัดเลย
เออ ต้องให้ไหม
อืม
เสียทรงข้าหมดเฮ้ย
อ๋อ อร่อยสดใหม่ ไส้กรอกจิ๋ว
เออมา
วางใจเถอะ ข้าไม่ให้เจ้ากินไส้กรอกของหมอนั่นหรอกนะ ข้าเสียดาย
อืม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 เป็นไงบ้างอืม
โอ้ย
ฮะ
เออระบบมัน
เอ๊ะอ่า
ฮะ
อืม
เออ อืม เออ โอ้ย โอ้โอ้ โอ้ โอ้
อาจารย์เจ้า
อืม
เราสอบผ่านหรือยังคะ
อืม ถือว่าสอบผ่านแล้วเหรอ อืม
อาจารย์เจ้า เดี๋ยวก่อนครับ
อืม อืม เจ้าเม่นน้อย ยังมีอะไรอีกล่ะพวกเจ้าก็ผ่านการทดสอบแล้วไง
อาจารย์เจ้าขอโทษครับเมื่อสักครู่ข้าวู่วามเกินไปแต่ว่าสำหรับข้าแล้วพลังของอาจารย์แข็งแกร่งมากครับข้าเลยต้องสู้สุดกำลัง เพราะฉะนั้นให้ข้าช่วยเอาอาวุธของข้าออกเถอะ ไม่งั้นแล้วก็เกรงว่ามันจะส่งผลต่อร่างกายของอาจารย์
อ๋อ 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 อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ
อืม
อ๋อ อ๋อ
เฮ้ยเออ
โอ้ย บุกไป จะพาเด็กใหม่ทั้งสี่คนไปพักก่อน พรุ่งนี้เริ่มเรียน อาวุธที่เจ้าถังซานทำเกลื่อนกลาดเต็มพื้นห้ามใครแตะต้อง เพราะบางอันมันมีพิษรอยเขาตื่นมาเก็บกวาดเอาเอง
อ๋อ อืม อ่ะ นี่ วันนี้อาจารย์เจ้าเป็นอะไรอ่ะจะอะไรนักหนากับพวกนักเรียนใหม่อ่ะ
เชื่อ ท่านแน่จริงเจ้าก็พูดดังๆสิให้อาจารย์เจ้าได้ยินเลยเขาว่าตอนนี้เขาน่าจะยังหงุดหงิดอยู่
โธ่ เออ
ไม่รู้ว่าจะไประบายที่ใคร
เออไม่เอา เออ
จัดการพวกเขาให้เรียบร้อยก่อนค่อยว่ากันดีกว่า อืม
เฮ้ยอ่า ฮะ ทำไมเจ้าได้อุ้มแต่สาวสวยอ่ะส่วนข้าต้องอุ้มผู้ชาย
ก็เพราะว่าเจ้าคือลุงไส้กรอกยักษ์ยังไงล่ะ
เฮ้ย
เอ้ย ถือว่าซวยไป ทำไมต้องมาเจอเจ้าเม่นตัวเล็กนั่นด้วย ถ้าหากปีนั้น เฮ้ย ไม่พูดถึงดีกว่า ดูท่าแล้วต่อไปข้าจะต้องอบรมสั่งสอนเขาให้ดีๆสินะ ยกไม่เจียระไนก็ไร้ซึ่งประโยชน์ <laughs>
จ้าอูจี
ใครนะ
ออกมาสิ
อืม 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 ออกมาซะ ข้ารู้นะว่าเจ้าอยู่แถวๆนี้ เจ้าเป็นใครงั้นเหรอ
ในสถานที่เล็กๆแบบนี้อุตส่าห์ได้มาเจอกับอาจารย์ ไม่ได้ยืดเส้นยืดสายมานานอยากประลองฝีมือกับเจ้าสักหน่อย
อ๋อ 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 ราชทินานามลม มนุษย์ ไม่ทราบว่าท่านเป็นผู้อาวุโสท่านใด ได้โปรดอย่าล้อเล่นกับข้าน้อยเลย
เมื่อตอนกลางวันเจ้าก็รังแกเด็กพวกนั้นนี่ทำได้ดีเลยไม่ใช่หรือ
หืม
ข้าพบว่าความรู้สึกตอนได้แกล้งคนมันก็ไม่เลว เพราะงั้นลองให้ข้าได้แกล้งเจ้าดูหน่อยเถอะ แน่ล่ะ เจ้าคงกำลังคิดว่าข้า รังแกผู้ที่อ่อนแอ
ท่านผู้นี้เป็นใครกันแน่นะ
ในเมื่อมาแล้ว ก็ออกมาเถอะ จะหนึ่งหรือว่าสองคน ไม่ได้แตกต่างนักหรอก
เออลูกพี่ท่านผู้นี้น่ะ
คารวะใต้เท้าเฮาเทียนครับ ไม่ต้องนอบน้อม ข้ากะจะมาหาเรื่องพวกเจ้า วิญญาณยุทธนกฮูกระดับเจ็ดสิบแปดสมกับเป็นผู้หลันเต๋อผู้ต่อสู้หลักของสามเหลี่ยมทองคำในตอนนั้น โรงเรียนสื่อไหลเคอร์แห่งนี้เป็นของเจ้านะใช่ครับใต้เท้า ไม่ทราบว่าเจ้าอูจีไปทำเรื่องอะไรให้ท่านไม่พอใจพอจะบอกให้ข้าเข้าใจได้หรือไม่ไม่ต้องพูดมาก หลบไปซะ ไม่อย่างนั้นเจ้าจะโดนไปด้วย
อ๋อเออ
เจ้าอูจีข้าจะให้โอกาสเจ้า ข้าจะไม่ใช้วิญญาณยุทธ ถ้าเจ้ายืนหยัดต่อสู้กับข้าได้ถึงครึ่งชั่วโมงข้าจะไม่พูดและจะรีบไปทันที
พี่
ไม่อย่างนั้นเจ้าต้องทำธุระแทนข้าเรื่องหนึ่ง
เออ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 ใต้เท้าเฮ่าเทียนครับ ข้าน้อยไม่เข้าใจจริงๆว่าข้าน้อยทำผิดเรื่องอะไร ขอท่านช่วยบอกข้าน้อยด้วยเถอะครับ ข้าน้อย จะได้นอนตายตาหลับ
ต้องให้ข้าบอกเหรอ เจ้ารังแกผู้น้อยผู้ใหญ่ต้องมาสั่งสอนก็เป็นเรื่องธรรมดานี่แหละคือกฎของฟ้าดินลงมือได้
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ตัวอย่างตอนต่อไป
เมื่อวานข้าไม่ดีเอง ไม่ปกป้องเจ้าให้ดี
อืม เพราะอาจารย์นั่นเก่งเกินไปต่างหากจะโทษเจ้าได้ยังไง
ไม่นะ ไม่เอา
หยุดนะ
โปรดอย่าตอแยกับแม่นางคนนี้
แล้วเจ้าเป็นใครกัน ที่แท้ก็เป็นวิญญาจารย์ มีหน้าถึงกล้ามาสอดเรื่องของข้างั้นข้าจะให้เจ้าเห็นพลังที่แท้จริง